สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิรา นิจรัน อยู่ป สี่ทับสิบสอง เลขที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานเรื่อง พระอภัยมณีตอน สุดสาคร เข้าเมืองการเวก บัดเดียวดังงาเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา ขอบคุณค่ะ